อ่านพระคัมภีร์ 1 ปี 1 รอบสดุดีบทที่ 31 ถึง 32 กิจการบทที่ 23 ข้อที่ 16 ถึง 35 ประจำวันศุกร์ที่ 22 กรกฎาคม 2022 สดุดีบทที่ 31 คำอธิษฐานและคำสรรเสริญเพราะภัยศัตรู ข้าแต่พระยาเวห์ข้าพระองค์ลี้ภัยในพระองค์ขออย่าให้ข้าพระองค์อับอายเลยขอทรงช่วยข้าพระองค์ให้พ้นภัยโดยความชอบธรรมของพระองค์ ของเงียบพระกรรณมายังข้าพระองค์ ขอทรงช่วยกู้ข้าพระองค์โดยเร็วเถิดขอทรงเป็นศิลาลี้ภัยของข้าพระองค์ เป็นป้อมปราการที่จะช่วยข้าพระองค์ให้รอดพระองค์ทรงเป็นศิลาและเป็นป้อมปราการของข้าพระองค์ ขอทรง นำทางข้าพระองค์ด้วยเห็นแก่พระนามของพระองค์ขอทรงปลดข้าพระองค์ออกจากค่าย ที่ดักข้าพระองค์อยู่เพราะพระองค์ทรงเป็นที่ลี้ภัยของข้าพระองค์ ข้าพระองค์มอบจิตวิญญาณของข้าพระองค์ไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าแห่งความจริงพระองค์ทรงไถ่ข้าพระองค์แล้วข้าพระองค์เกลียดพวกที่นับถือพระเทียมเท็จแต่ข้าพระองค์วางใจในพระยาเวห์ข้าพระองค์จะเปรมปรีและยินดีในความรักมั่นคงของพระองค์เพราะพระองค์ทอดพระเนตรความทุกข์ใจของข้าพระองค์พระองค์ทรงทราบเรื่องความทุกข์ยากของข้าพระองค์ และไม่ได้ทรงมอบข้าพระองค์ไว้ในมือศัตรู พระองค์ทรงวางเท้าของข้าพระองค์ไว้ในที่กว้างขวางข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงพระกรุณาข้าพระองค์เพราะข้าพระองค์กำลังทุกข์ใจดวงตาข้าพระองค์ก็ร่วงโรยไปโดยความระทมทั้งจิตใจและร่างกายของข้าพระองค์ด้วย ชีวิตของข้าพระองค์ก็ร่อยหรอ เพราะความทุกข์โศกและมีปีเดือนของข้าพระองค์ก็หมดไปด้วยการถอนหายใจกำลังของข้าพระองค์อ่อนแรงอ่อนลงเพราะความชั่วของข้าพระองค์ และกระดูกของข้าพระองค์ก็ร่วงโรยไป เพราะคู่อริทั้งสิ้นข้าพระองค์กลายเป็นที่เยาะเย้ย อย่างมากของเพื่อนบ้านเป็นที่หวาดกลัวของคนคุ้นเคยผู้ที่ข้าพระองค์ในถนนก็หนีข้าพระองค์ไป ข้าพระองค์ถูกลืมเหมือนคนตายแล้วไม่มีใครใส่ใจข้าพระองค์เป็นเหมือนภาชนะแตก เพราะข้าพระองค์ได้ยินเสียงซุบซิบของคนเป็นอันมากมีความหวาดกลัวอยู่ทุกด้านขณะที่พวกเขาเริ่มคิดแผนการต่อสู้ข้าพระองค์หมายจะเอาชีวิตข้าพระองค์ข้าแต่พระยาเวห์แต่ข้าพระองค์วางใจในพระองค์ข้าพระองค์ทูลว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของข้าพระองค์วันเวลาของข้าพระองค์อยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ขอทรงช่วยกู้ข้าพระองค์ให้พ้นจากมือศัตรูและพ้นจากผู้ข่มเหงข้าพระองค์ ขอพระพักตร์พระองค์ทอแสงเหนือผู้รับใช้ของพระองค์ขอทรงช่วยข้าพระองค์ให้รอดด้วยความรักมั่นคงของพระองค์ข้าแต่พระยาเวห์ขออย่าให้ข้าพระองค์อับอายเพราะข้าพระองค์ร้องทูลพระองค์ขอให้คนอธรรมอับอายขอให้เขานิ่งเงียบไปยังแดนคนตาย ขอให้ริมฝีปากที่หลอกลวงเป็นใบ้ซึ่งผู้ทะลึ่งอวดดีคนชอบธรรมด้วยความจองหองและการดูหมิ่น ความดีของพระองค์ก็มีมากสักเท่าใดซึ่งพระองค์ทรงสะสมให้ผู้ที่ยำเกรงพระองค์และทรงทำให้ ไว้เพื่อผู้ที่ลี้ภัยอยู่ในพระองค์ ต่อหน้ามนุษย์ทั้งหลาย พระองค์ทรงกำชับ ทรงกำบังเขาไว้ในที่กำบังเฉพาะพระพักตร์พระองค์ให้พ้นจากการปองร้ายของมนุษย์พระองค์ทรงซ่อนเขาไว้ในพระพา ของพระองค์ให้พ้นจาก ลิ้นที่ทะเลาะวิวาท สาธุการแด่พระยาเวห์พระองค์ทรงสำแดงความรักมั่นคงแก่ข้าพระองค์อย่างอัศจรรย์เมื่อข้าพระองค์อยู่ในเมืองที่ถูกล้อมข้าพระองค์ตกใจมากกล่าวว่าข้าพระองค์ถูกตัดขาไป พ้นสายพระเนตรของพระองค์แล้วแต่พระองค์ทรงสดับเสียงวิงวอนของข้าพระองค์ เมื่อข้าพระองค์ทรงทูลความช่วยเหลือจากพระองค์ท่านผู้จงรักภักดีทั้งสิ้นของพระองค์จงรักพระยาเวห์พระยาเวห์ทรงปกป้องคนซื่อสัตย์และตอบแทนผู้ทำการยโส อย่างเต็มขนาดจงเข้มแข็งและให้ใจของพวกท่านกล้าหาญเถิดท่านทุกคนผู้รอคอยพระยาเวห์ สดุดีบทที่32ความสุขของผู้ได้รับการอภัย บุคคลผู้ซึ่งที่การละเมิดของเขาได้รับการอภัยก็เป็นสุข คือผู้ซึ่ง บาปได้รับการกลบเกลื่อน ผู้คนซึ่งพระยาเวห์มิได้ทรงถือโทษก็เป็นสุขคือผู้ที่ไม่มีการหลอกลวงในจิตใจของเขา เมื่อข้าพระองค์ไม่สารภาพบาปร่างกายของข้าพระองค์ก็ทรุดโทรมไปโดยการคร่ำครวญวันยังค่ำพระหัตถ์ของพระองค์หนักอยู่บนข้าพระองค์ทั้งวันทั้งคืนกำลังของข้าพระองค์ก็เหือดแห้งไป อย่างกับถูกความร้อนในหน้าแล้ง ข้าพระองค์ทรงสารภาพบาปของข้าพระองค์ต่อพระองค์และข้าพระองค์มิได้ปกปิดความชั่วของข้าพระองค์ไว้ ข้าพระองค์ทูลว่าข้าพระองค์จะสารภาพการละเมิดของข้าพระองค์ต่อพระยาเวห์และพระองค์ทรงอภัยความบาปชั่วของข้าพระองค์ เพราะฉะนั้นขอให้ผู้จงรักภักดีทุกคนอธิษฐานต่อพระองค์ในเวลาที่จะพบพระองค์ได้ในเวลาน้ำท่วมมากน้ำจะไม่มาถึงทุกคนถึงคนนั้นพระองค์ทรงเป็นที่กำบังของข้าพระองค์พระองค์ทรงปกป้องข้าพระองค์จากความยากลำบากพระองค์ทรงล้อมข้าพระองค์ไว้ด้วยเพลงฉลองการช่วยกู้ เราจะแนะนำและ สอนเจ้าถึงทางที่เจ้าควรจะเดินไป เราจะให้คำปรึกษาแก่เจ้าและเฝ้าดูเจ้าตลอดอย่าเป็นเหมือนม้าหรือล่อที่ปราศจากความเข้าใจซึ่งต้องติดตามฝ่าปากและบังเหียนมิฉะนั้นจะไม่กล้าเข้าใกล้เจ้า อันความทุกข์ของคนอธรรมนั้นมีมากแต่ความรักมั่นคงล้อมบุคคลที่วางใจในพระยาเวห์ท่านทั้งหลายผู้ชอบธรรมจงยินดีในพระยาเวห์และจงเปรมปรี ทุกท่านผู้มีใจซื่อตรงจงห่อร้องด้วยความยินดีเถิด อ่านพระคัมภีร์1 ปี 1 รอบกิจการบทที่23ข้อที่16ถึง35แต่บุตรชายของน้องสาวเปาโลก็ได้ยินเรื่องการซุ่มทำร้ายนั้นจึงเข้ามาบอกให้เปาโลทราบในกรมทหาร เปาโลจึงเรียกร้องนายทหารคนหนึ่งมากล่าวว่าขอช่วยพาชายหนุ่มคนนี้ไปหานายพันด้วยเพราะเขามีเรื่องที่จะแจ้งให้ทราบ นายร้อยจึงรับตัวชายหนุ่มคนนั้นไปหานายพันและกล่าวกับท่านว่านักโทษเปาโลเรียกหาข้าพเจ้าและขอให้พาชายหนุ่มคนนี้มาหาท่าน เพราะเขามีเรื่องแจ้งให้ท่านทราบนายพันจึงจูงมือชายคนนั้นไปตามลำพังแล้วถามว่าเจ้าจะมาแจ้งความอะไรกับข้าเขาจึงตอบว่าผู้ยิวตกลงกันที่จะขอให้ท่านเปาโลลงไปในยังสภาในวันพรุ่งนี้ทำเหมือนว่าจะไต่สวนเรื่องเขาให้ละเอียดยิ่งกว่าเก่า แต่ขออย่าฟังเพราะพวกเขายิ่งซึ่ง แต่ขออย่าฟังเพราะว่าพวกเขาซึ่งมีมากกว่า40คนจะคอยซุ่มทำร้ายเปาโลและสาบานตัวว่าจะไม่กินหรือดื่มอะไรจนกว่าจะได้ฆ่าเปาโลเวลานี้พวกเขาเตรียม พร้อมแล้วและกำลังคอยคำอนุญาตของท่าน นายพันจึงให้ชายหนุ่มคนนั้นไปกำชับว่าอย่าบอกใครว่าเจ้ามาแจ้งเรื่องนี้กับข้า เปาโลถูกส่งตัวไปให้ เฟลิกซ์ผู้ว่าราชการเมือง นายพันจึงเรียกร้อง นายร้อยสองคนมาสั่งว่าจงจัดพลทหาร200ทหารม้า70และทหารหอก200ให้พร้อมในเวลา3 ทุ่มคืนนี้เพื่อไปยังเมืองซีซาริยาและจงจัดม้าให้เปาโลขี่ ส่งเขาไปให้เฟลิกซ์ผู้ว่าราชการเมืองอย่างปลอดภัยแล้วนายพันจึงเขียนจดหมายมีใจความดังต่อไปนี้ คลาวดิอัส ลิเซียสเรียนท่านเฟลิกซ์ผู้ว่าราชการเมืองที่นับถือพวกยิวจับคนนี้ไว้และจะเกือบจะฆ่าเขาไปแล้วแต่ข้าพเจ้าพวกทหารไปช่วยเขาไว้ได้เนื่องจากข้าพเจ้ารู้ว่าเขาเป็นคนสัญชาติโรมัน และเพราะเหตุที่ข้าพเจ้าอยากทราบถึงเหตุการณ์ที่พวกยิวฟ้องร้องข้าพเจ้าจึงพาเขาไปยังสภาของพวกยิว ข้าพเจ้าพบว่าเขาถูกฟ้องเพราะปัญหาเกี่ยวกับธรรมบัญญัติของพวกยิวแต่ไม่มีข้อหาที่เขาควรจะตายหรือต้องขังไว้ เมื่อข้าพเจ้าทราบว่ามีการปองร้ายคนนี้จึงส่งเขามาหาท่านทันทีแล้วสั่งให้โจทก์ไปฟ้องร้องเขาต่อหน้าท่าน ดังนั้นพลทหารจึงพาเปาโลไปยังเมืองอันทิปาตรีในเวลากลางคืนตามคำสั่งพอรุ่งเช้าพวกเขาให้ทหารม้าไปส่งเปาโล แล้วพวกเขาก็กลับไปยังกรมทหาร เมื่อทหารม้าไปถึงเมืองซีซาริยาแล้วจึงส่งจดหมายให้แก่ผู้ว่าราชการเมืองและมอบเปาโลให้ท่านด้วย เมื่อผู้ว่าราชการเมืองอ่านจดหมายแล้วจึงถามว่าเปาโลมาจากแคว้นไหนเมื่อทราบว่ามาจากซิลีเซียท่านจึงกล่าวว่าข้าจะฟังให้การของเจ้า ข้าจะฟังคำให้การของเจ้าหลังจากโจทก์มาถึงแล้ว ท่านจึงสั่งให้คุมเปาโลไว้ที่วังเก่าของเฮโรด